แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ฉบับเต็มเป็นภาษาไทยทั้งหมด ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ พร้อมฮุก สามสิบ วินาทีเร็วๆ และมี intro ของช่อง GearHub แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วไม่มีหัวข้อครับ ฮุก สามสิบ วินาที พูดเร็วๆ คุณรู้หรือยัง ปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทั้งโลกต้องหันมามอง นี่ไม่ใช่อาวุธจากอเมริการัสเซียหรือจีนแต่มันคือขีปนาวุธที่สร้างโดยวิศวกรไทยทั้งหมด ความเร็วระดับ Mach หกยิงได้ไกลเกินพันกิโลเมตรและราคาถูกจนต่างชาติตกใจ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักสุดยอดอาวุธใหม่ ขีปนาวุธไทย สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังทำให้เอเชียต้องสั่นสะเทือน พร้อมแล้วไปดูกันเลยใน GearHub Intro ช่อง GearHub ภาษาไทย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GearHub ช่องที่พาคุณไปรู้ลึกทุกเรื่องของเทคโนโลยีทางการทหาร ทั้งเครื่องบินรบรถถังและอาวุธล้ำยุคจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยครับ เพราะเรามีเรื่องเด็ดๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ประเทศไทยสร้างความตะลึงไปทั่วโลก เมื่อกองทัพไทยประกาศเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยทั้งหมด โครงการนี้ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารของประเทศ และสะท้อนให้เห็นว่าไทยพร้อมก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีป้องกันประเทศขั้นสูงอย่างเต็มตัว ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกตั้งชื่อว่า สุรศักดิ์วัน เอส ยู อาร์ เอ เอส เอ เค หนึ่ง เพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารไทยผู้กล้าหาญที่ปกป้องประเทศมาหลายยุคหลายสมัย มันเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่สามารถยิงได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง Mach หก เร็วกว่าความเร็วเสียงถึง หก เท่า สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธสุรศักดิ์วันพิเศษมากคือระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง จี พี เอส เลเซอร์และ เอ ไอ ที่สามารถคำนวณเส้นทางแบบเรียลไทม์เพื่อหลีกเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม นั่นหมายความว่ามันแทบจะยิงไม่พลาดเป้าเลยทีเดียว เชื้อเพลิงที่ใช้ในขีปนาวุธรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดา เป็นสูตรใหม่ที่ชื่อว่า ที เอช เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ซึ่งพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีไทย ร่วมกับกระทรวงกลาโหมเชื้อเพลิงนี้ให้แรงขับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน และสามารถทำงานได้แม้ในอุณหภูมิติดลบหรือสภาพอากาศสุดขั้ว ตัวโครงสร้างของขีปนาวุธผลิตจากวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนความร้อนได้มากกว่า สามพัน องศาทำให้สามารถทะยานผ่านชั้นบรรยากาศได้อย่างมั่นคงโดยไม่เกิดการบิดงอ มีรายงานจากสื่ออินเดียและฝรั่งเศสว่าไทยได้ทำการทดสอบขีปนาวุธนี้ในพื้นที่ลับของจังหวัดเพชรบุรี ผลการทดสอบประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรจากจุดยิง หลังจากการทดสอบข่าวนี้ก็กลายเป็นไวรัลในหมู่นักวิเคราะห์ด้านการทหารทั่วโลก อินเดียออกมาแสดงความยินดีต่อไทย โดยระบุว่านี่คือก้าวสำคัญของอาเซียนในวงการเทคโนโลยีขีปนาวุธ ส่วนฝรั่งเศสเองก็เริ่มเจรจากับไทยเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีระบบขับดัน ถือเป็นครั้งแรกที่ยุโรปสนใจเทคโนโลยีอาวุธจากไทยอย่างจริงจัง สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกช็อกไปอีกก็คือ ราคา ขีปนาวุธสุรศักดิ์วันหนึ่งลูกมีราคาผลิตเพียง ห้า ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทไทยเท่านั้นถูกกว่าขีปนาวุธจากอเมริกาหรือรัสเซียเกินครึ่ง นั่นหมายความว่าไทยสามารถผลิตได้ในปริมาณมากเพื่อเสริมกำลังป้องกันประเทศ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง ฮี หัวรบเจาะเกราะหรือหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึก ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถปรับภารกิจได้ตามสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะโจมตีทางอากาศทางทะเลหรือเป้าหมายภาคพื้นดิน ระบบปล่อยยิงของขีปนาวุธนี้ก็สุดล้ำ รถปล่อยยิงเคลื่อนที่ Mobile Launcher ที่พัฒนาโดยบริษัทไทยสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง แปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และพร้อมยิงภายใน ห้า นาทีหลังได้รับคำสั่งเป็นระบบที่คล่องตัวและตรวจจับยากจากดาวเทียมของศัตรู ผู้เชี่ยวชาญจากเกาหลีเหนือถึงกับออกมาให้ความเห็นว่า ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของอำนาจทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะนี่คือสัญญาณชัดเจนว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ แต่กลายเป็นผู้ผลิตที่มีศักยภาพระดับโลก รัฐบาลไทยยังวางแผนต่อยอดโครงการนี้ด้วย สุรศักดิ์ทู เอส ยู อาร์ เอ เอส เอ เค สอง ซึ่งจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลพิเศษ ยิงได้ไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร และใช้ระบบนำทางด้วย เอ ไอ ขั้นสูงที่สามารถเรียนรู้รูปแบบการโจมตีของข้าศึกและปรับกลยุทธ์อัตโนมัติได้ ที่น่าทึ่งคือระบบเรดาร์ที่ใช้ร่วมกับขีปนาวุธนี้เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยไทยเองทั้งหมด และสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนเพื่ออัปเดตตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ทำให้เกิดระบบปฏิบัติการขีปนาวุธแบบอัจฉริยะครบวงจร ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ เช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย รวมถึงอินเดีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้เริ่มติดต่อเพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์การผลิตและระบบขีปนาวุธนี้ เพราะราคาที่คุ้มค่าและประสิทธิภาพที่สูงกว่าหลายประเทศในระดับเดียวกัน ราคาชุดระบบขีปนาวุธเต็มรูปแบบ หนึ่ง แบตเตอรี่ รวมรถปล่อยยิงเรดาร์และศูนย์ควบคุม อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับระบบของมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือจีน สุดท้ายแล้วขีปนาวุธสุรศักดิ์วันไม่ได้เป็นเพียง อาวุธ แต่คือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาติไทย ที่แสดงให้โลกเห็นว่า ประเทศไทยก็ทำได้ เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติอีกต่อไป และนี่อาจเป็นก้าวแรกของไทยในการก้าวขึ้นสู่เวทีโลกในฐานะประเทศผู้ผลิตเทคโนโลยีด้านความมั่นคงอย่างแท้จริง ปิดท้าย ภาษาไทย นี่แหละครับคือสุดยอดขีปนาวุธไทยปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังทำให้ทั้งโลกต้องพูดถึง แล้วคุณล่ะคิดว่าอาวุธนี้จะเปลี่ยนอนาคตของเอเชียหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก GearHub แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ต้องการให้ผมเพิ่มเสียงพากย์แนะนำ เช่นจังหวะพูด ใส่อารมณ์ หรือเวอร์ชั่นแปลกลับเป็นโปรตุเกสไว้ใช้ในสคริปต์พากย์ด้วยไหมครับ แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ฉบับเต็มเป็นภาษาไทยทั้งหมด ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ พร้อมฮุก สามสิบ วินาทีเร็วๆ และมี intro ของช่อง GearHub แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วไม่มีหัวข้อครับ ฮุก สามสิบ วินาที พูดเร็วๆ คุณรู้หรือยัง ปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทั้งโลกต้องหันมามอง นี่ไม่ใช่อาวุธจากอเมริการัสเซียหรือจีนแต่มันคือขีปนาวุธที่สร้างโดยวิศวกรไทยทั้งหมด ความเร็วระดับ Mach หก ยิงได้ไกลเกินพันกิโลเมตร และราคาถูกจนต่างชาติตกใจ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักสุดยอดอาวุธใหม่ ขีปนาวุธไทย สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังทำให้เอเชียต้องสั่นสะเทือน พร้อมแล้วไปดูกันเลยใน GearHub Intro ช่อง GearHub ภา